เอาละหลังจากนี้อ่าเป็นช่วงของเด็กน้อยนะหลวงพี่ก็มีนิทานนะมีนิทานสำหรับเด็กน้อยมาเล่าให้เด็กน้อยฟังก่อนเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กเล็กก็จะเข้านอนก่อนใช่ไหมก็ถือโอกาสเนี้ยเล่านิทานสำหรับเด็กก่อนเนาะนิทานเรื่องนี้เป็นนิทานที่มีข้อคิดที่ดีมากๆเลยเป็นยังไงเอ่ยเรื่องก็มีอยู่ว่ามีบ้านชาวนาอยู่หลังหนึ่งบ้านชาวนาเนี่ยก็มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันสัตว์หลายชนิดนี้ก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละเจ้าตัวแรกนะตัวแรกคืออะไรเอ่ยอ่ะไม่ใช่ม้าที่อยู่ตรงนั้นนะ <laughs> อันนี้ติดมาเนาะตัวแรกนั้นก็คือตัวนี้เลยเจ้าหนูนะตัวที่สองเจ้าไก่ตัวที่สามเจ้าหมูนะเจ้าหมูอ้วนเลยนะตัวใหญ่มากและตัวที่ใหญ่กว่าเจ้าหมูก็คือเจ้าวัวนะวัวตัวเบ้อเริ่มเลยนะทั้งสี่ตัวนี้รู้จักการเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันมาตั้งนานและทั้งสี่ตัวก็ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขดีนี่แหละแต่มาอยู่วันหนึ่งมีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นคือภรรยาของชาวนาเนี่ยได้ไปนำกับดักหนูเนี่ยมาวางไว้ที่บ้านปุ๊บวางแล้วยังไงเอ่ยเจ้าหนูมาเห็นเข้าเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะตัวสั่นเลยมันรู้ชะตากรรมแล้วว่าอีกไม่นานหรอกชีวิตของมันเนี่ยจะไม่เหลือแล้วมันกลัวมากทำยังไงล่ะเริ่มรนรานแล้วก็เลยวิ่งไปหาเพื่อนตัวแรกที่มันวิ่งไปหาก็คือเจ้าไก่นี่เจ้าไก่เจ้าไก่วิ่งไปบอกเลยตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าไก่กำลังคุ้ยเขี่ยอาหารหาอาหารอยู่เจ้าไก่ก็ถามว่าเกิดเรื่องอะไรเหรอเจ้าหนูก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยภรรยาของชาวนาเนี่ยเอากับดักหนูเนี่ยมาวางไว้ที่บ้านแล้วเราแย่แน่เลยเจ้าไก่ก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรานี่มันเรื่องของเจ้าไม่ใช่เหรอเจ้าอย่ามายุ่งกับเราเลยเรากำลังหาอาหารกินอร่อยอยู่เจ้าหนูก็เสียใจทำยังไงอีกก็วิ่งไปหาสัตว์อีกตัวหนึ่งนั่นคือเจ้าหมูกำลังกินอาหารอยู่ที่รางข้าวอยู่ก็วิ่งไปก็บอกเหมือนเดิมเลยว่าตอนนี้มีกับดักหนูมาวางไว้ที่บ้านเจ้าหมูก็เงยหน้าขึ้นมานิดนึงมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับเรานี่มันเกี่ยวกับเจ้าไม่ใช่เหรอนั่นมันกับดักหนูไม่ใช่กับดักหมู <laughs> เจ้าหมูพูดเสร็จก็ไม่สนใจเจ้าหนูอีกเลยก็กินอาหารต่อไป